สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผม BigGamer ตอนนี้เราอยู่กันใน World of Warship และลำที่เราเล่นตอนนี้คือยามาโตะ สุดยอดเรือประจันบาน ของฝ่ายญี่ปุ่นนะครับ ใหญ่สุด ปืนใหญ่สุดเรือใหญ่สุด AA เยอะที่สุด สุดของสุดแล้วก็สุดแล้วก็ เป็นเรือในฝันของใครหลายๆคนนะครับสำหรับเกมนี้ เรือลำเดียวที่มีอะไรนะ มีจริงในประวัติศาสตร์ ชาติอื่นก็แค่พิมพ์เขียวนะฮะ หรือไม่ยังสร้างไม่เสร็จประมาณนั้นมาไม่ทัน จมซะก่อน ลำนี้ก็เลยเป็นเรือลำที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ปืนใหญ่ที่สุดในโลกที่สร้างขึ้นมาจริงนะ ถึง ฝั่งสหรัฐจะ อ <coughs> เมริกันจะเคลมว่าปืนเขาเล็กกว่าแต่ว่าเจาะดีกว่า ก็เถอะนะ เทคโนโลยีสมัยนั้นก็น่าจะพอๆกันไม่น่าจะเกินกันมากกว่านี้นะครับ ลูกใหญ่กว่าก็ดีกว่าอยู่แล้ว ญี่ปุ่นนั้นขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีจริงๆถ้าไปเชื่อ อเมริกามากก็ มันก็ไม่ดีนะเพราะว่า เครื่องบินเจ็ต ลำแรกๆก็ของญี่ปุ่นนะไม่ใช่ของอเมริกานะ ไปฮะเดินหน้าเต็มกำลัง
General quarters.
ไปทำงานกันน้องๆเดินหน้าเต็มตัว เรือใหญ่นะช้านิดนึงนะแต่ออกตัวแล้วก็เร็วเลย ไป A ครับผม แคป A B ของเราไม่ต้องเดินหน้ามากนะครับ อยู่แถวหลังพอแล้วฮะ
Awaiting instructions.
นี่เรายังไม่ซื้อหายตัวนะ ทำไมเรายังไม่ซื้อหายตัวนะ โอ้โหมาเลยครับเอเซกครับเทียร์ 10เหมือนกันฮะ โอเคเดินเรือช้าหน่อย เรียบร้อยครับเก็บ เราไม่ได้เก็บด้วยนะ28 โลนะครับ ไซตามะ เราจะไป A ให้ได้ ไปได้หรือไม่ไม่รู้ แต่เราจะไป เราจะมุ่งหน้าไป A ให้ได้ B ไม่มีคนสนใจนะดูแล้ว โอเค อันเดียนาโปลิสนะ เลี้ยวไหม ไม่เลี้ยวนะ ยิงลูกแรกครับดูทิศทางนิดนึง ไม่เหมือนอเมริกานะดูก็เกาะกลุ่มกันดีมากเลยนะ ไม่โดนนะครับหนึ่งครับไม่โดน เอเซกล่อเพื่อนเราแล้วครับ ยิงไม่โดนยิงไม่ลงเลยนะ สโลครับสโลแดวครับ ใคร โอ้โหเซตามาอยู่ไกลมากครับ
Torpedoes to port.
ถอยหลังว่า อย่ายิงเยอะฮะ โอเค 4,800 นะ ยิงไป2ตับโดนตับหนึ่ง ลูกเร็วลูกแรงครับ ได้หมดเลยกินหมดคนเดียวครับ ไม่โดนนะเขาเดินหน้ามาแล้ว22 โลกับไอว่าครับเทีย9ขวายไม่เห็นแล้ว ต่อ10 โลฮะระวังครับ สโลไลท์ก่อนต่อ20 โลไหมเนี่ย ไอโอว่านะ จอดฮาๆตรงนั้นเลย โคลัมโบนะครับเดินหน้ามาแล้ว ไอโอว่านะ จอดเดินถอยหลังนะ โอ้ซัดเรามาฮะ โอ้โห 17,000 ลืมดู ถอยก่อนถอยก่อน เจอ ดีๆฝั่งเขานะ 6,500 ซัดโดนไหม ไม่โดนนะเพราะล็อกเป้ามันหลุดอะ นาโปลีนะ พอดีพอดีฮะ โอ้ยหายไปทำไมแล้วออกมาก่อนเร็วขอดูหน่อย หายตัวเฉย
I need intelligence data. The enemy team has taken the lead.
เลี้ยวเข้า ฟังเสียงนะครับ สะใจฮะเน้นๆ โอ้โหโดนนิดนึง ต่อ20 โล
Denied.
รีเทคเด็ด เราเสียไปหนึ่งนะโอ้โหโดนแคปสองที่ด้วย อยากเข้าไปใกล้มากครับ เรือเราใหญ่จัด ใหญ่โคตร
Enemy warship.
ยิงไปหนึ่งนัด ยิงสวนเข้ามาปะ โอ้เข้าไปนัดหนึ่ง 1,400อ้าวเขาไปเล็งเราแล้วเล็งคนอื่นนะ โอ้เกียร์ลิงนะ เรือ พิฆาตสายปืน จัดไปยิงมาดิ จัดไป โคลัมโบ โดนดอกหนึ่ง3 ดอกครับ อ้าวเดมอยส์ สักนัด
Attention. Reporting the target position.
สักนัด โอ้โหโดนต่อไปเละเละตุ้มเป๊ะเลยเพื่อน
The ship is on fire.
เต็มเต็ม 20,000 มา โอ้ยเป็นไงอะ โดนไปดิ โอ้ใช้ AP ยิงมาเลยอะโหดจัด สุดแล้วสิ สุดระยะยัง โอ้มานี่เลย
The ship is on fire.
หยุดเหรอ โอ้โหตรงแตกหมดด้วย โอ้ไม่โดนสักแอะหนึ่ง ใช้ HE ยิงมานะ
Problem solved, sir.
คืนไปบ้าง
The enemy is about to win.
หลายลำ โอ้โหซัดไปเละเลย ทีมเราไปกระจุกอยู่ตรงนู้นน่ะโอ้โหไม่แบ่งกันมาเลย <coughs> นะโอเคครับวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอกับ ยามาโตะที่โดนโจมไปแล้วนะครับ พันธมิตรเขา ร่วมมือกันดีมาก ฝั่งเราเละแบบยับๆเลย ถูก เจอกันคลิปหน้าครับ